กรมโยธาธิการและผังเมืองครบรอบ 21 ปี พร้อมก้าวสู่ปีที่ 22 ด้วยความมุ่งมั่นขับเคลื่อนภารกิจ สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ยกระดับการเป็นองค์กรดิจิทัล วันที่ 3 ตุลาคม 2566 กรมโยธาธิการและผังเมืองจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากรมโยธาธิการและผังเมืองครบรอบ 21 ปี โดยมีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองเป็นประธานในพิธีกรมโยธาธิการและผังเมืองขับเคลื่อนภารกิจด้านการโยธาธิการและการผังเมืองอย่างบูรณาการ โดยมียุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี ยุทธศาสตร์กระทรวงมหาดไทย แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนปฏิบัติราชการกรมโยธาธิการและผังเมือง ตลอดจนกฎหมายแม่บทที่สำคัญ เป็นกรอบแนวทางและเครื่องมือในการขับเคลื่อนภารกิจ 4 ด้าน ให้บรรลุผลสัมฤทธิ์และความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งล้วนแต่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวว่า การก้าวสู่ปีที่ 22 ขับเคลื่อนภารกิจ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชน กรมโยธาธิการและผังเมือง ได้ปฏิบัติภารกิจในการขับเคลื่อนโครงการต่างๆ ในภารกิจ 4 ด้าน ได้แก่ 1. ภารกิจด้านการผังเมือง เพื่อให้การวางและจัดทำผังเมืองในระดับต่างๆ ครอบคลุมทั้งประเทศ โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน ต้องอยู่บนความตกลงใจของคนในชุมชน ในการใช้ประโยชน์ที่ดิน เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข 2. ภารกิจด้านการพัฒนาเมืองให้มีความปลอดภัยจากธรรมชาติ มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการที่ได้มาตรฐาน โดยวิธีการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ 3. ภารกิจด้านการอาคาร เพื่อให้อาคารมั่นคง ปลอดภัย ประหยัดพลังงาน และลดภาวะโลกร้อน 4. ภารกิจด้านการบริการด้านช่าง โดยมีสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดทั่วประเทศ เป็นหน่วยงานให้คำปรึกษา และให้บริการตามภารกิจกรมให้กับพี่น้องประชาชน
สำหรับในปี 2567 นะครับ ตามนโยบายรัฐบาลที่มุ่งหวังที่จะให้พลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับ กรมโยธาธิการและผังเมือง โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยได้ให้แนวทางในการทำงานกับกระทรวงมหาดไทย และก็กรมโยธาธิการและผังเมืองไว้นะครับว่าเราต้องทำงานให้ทันโลกทันสมัย แล้วก็ทันท่วงทีนะครับ ในเรื่องของทันโลกเนี่ยเราได้ดำเนินการตามภารกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผังเมืองการพัฒนาเมืองเนี่ยให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลนะครับ ในส่วนของการทันสมัยเนี่ยก็ได้นำเอาเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราปรับปรุงพัฒนาขึ้นเพื่อที่จะให้บริการของกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยไปสู่พี่น้องประชาชนได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ ส่วนทันท่วงทีนั้นเนี่ยอยู่ในภารกิจที่เรา ไปแก้ปัญหาเรื่องความเดือดร้อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัย ภัยธรรมชาติต่างๆ การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ต่างๆ เหล่านี้แหละครับล้วนแต่เป็นภารกิจที่กรมโยธาธิการและผังเมือง ได้นำเดินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์การบำบัดทุกข์บำรุงสุขของกระทรวงมหาดไทยด้วยครับ
กรมโยธาธิการและผังเมือง มุ่งมั่น พัฒนางานบริการอย่างต่อเนื่อง โดยการให้บริการประชาชนในรูปแบบดิจิทัลประกอบด้วย เว็บไซต์ www.dpt.go.th Mobile Application Land Use Plan Line OA DPT Information Application เรียกช่าง เพื่อเป็นช่องทางบริการสืบค้นข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ การก้าวเข้าสู่ปีที่ 22 ของกรมโยธาธิการและผังเมือง จะเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญ ในการเป็นองค์กรหลักของประเทศด้านการผังเมือง การพัฒนาเมือง การอาคาร และการบริการด้านช่าง ซึ่งพร้อมจะดำเนินงานตามภารกิจและนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในการขับเคลื่อนและปฏิบัติภารกิจ โดยยึดหลักทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที ซึ่งหมายความว่าต้องรู้เท่าทันความเป็นไปของโลก เพียงพอที่จะเห็นวิกฤตและโอกาสที่จะมาถึง และต้องมีความทันสมัย เข้าใจความเปลี่ยนแปลงในสังคม สามารถใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเสริมประสิทธิภาพในการทำงาน อีกทั้งต้องมีความว่องไว คล่องตัว ตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที ด้วยความมุ่งมั่น สร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาเมืองต่อไป